ครับผม ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน มื้อนี้มาพ้อกันยามเช้านะครับ <laughs> ก็บ่เช้าดอกว่าก็สายเติบพู้นล่ะเบิ่งทรง <coughs> ก็ พี่น้องได้ขอกันเข้ามานะครับ จารย์เขียนเลขล่างให้เบิ่งก่อนเนี่ย สิเอาไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่า ผมก็เขียนแล้วล่ะว่าแล้วไอ้ผมบ่ได้จับให้นะครับนี่ ดับ10ดับหน่วยล่างนะมันสิเหลือเลขตัวใดนะครับ เพราะเมื่อนั้นผมบ่ได้จับคู่ให้นะครับ ก็เอานี่ละก็สิเอาไอ้สูตร เหลือจากดับ10ล่างดับหน่วยล่างก็สิเหลือเลขนะครับ2 2หลัก10สิมี2 3 7หลักหน่วยสิมี2 7 8นะครับ ก็เอาตัวนี้มาจับใส่น้ำเอาสูตร57เท่านี่ เดี๋ยวเอาอันเก่าทิมก่อนไหมเนาะ ได้ละ เป็น <coughs> สองตัวล่างตรงนะครับ ที่หนึ่งบ่1 เดือน 6 63เนาะ นะครับ ก็ นี่ละนะครับก็เป็นไอ้เลขอันเก่าละแต่ว่าสิมาจับเป็นคู่นะ ครับหลัก10ก็สิมี2 3 7หลักหน่วยก็สิมี2 7 8เนาะ <coughs> เมื่อกี้ได้เก้าชุดหนึ่งดอกว่า <coughs> ผู้ลางคนก็ว่า ไม่บ่หนึ่งได้คันเก้าชุดนี่ก็หลายตัวเติมเพิ่นว่าครับก็สร้างมัน เดี๋ยวจะคุยกันนะครับ27 28ภาษามากก็จะเป็น32 37 38นะครับ แล้วก็เป็น72 77 78เลขมันสิวนอยู่ในนี่ล่ะ สิอยู่ประมาณนี้นะครับตามสูตรมันนะ ซึ่งนะครับมันก็ตัด อีกแบบหนึ่งเขาก็เอาสูตร557มาตัดนะครับ ซึ่งสูตร57ลงหนึ่งนี่ก็บ่เข้าดอกว่า คันมันผิดแล้วมันบ่กล้าผิดซ้ำดอก นะ แต่มันสิมีอยู่ในนี่ก็สิมี32นะครับ นี่เด้ตัวแรกเลยนะครับ32แล้วก็สิมี37แม่นบ่ล่ะ <coughs> ที่มันได้ ส่งคือสิมาแน่นะ นะ32นะครับ37แล้วก็ตัวใดอีกล่ะ74 75 72 72อ๋อติดหลายตัวอยู่ครับงวดนี้บ่น่าพลาดนะ72 73บ่ติดนะครับติด37 74 75 76 77 78คุณนะโอ้ติดงวดนี้ <laughs> เอาแล้วจะผู้มักเด้อบัดนี้เด้อ38ก็ติดนะครับ แค่2นี่บ่ติด ติดอยู่6ตัวนะครับ ที่ว่ามันติดเข้าสูตร57นะ ถึงผู้ละคนก็บ่ฮู้จักดอกว่าสูตร57ไอ้ มาแบบใดก็สร้างมันนะครับก็เฮ็ดให้เบิ่งเมื่อคืนนี่ละ นะ มันสิติดอยู่32นะครับ37แล้วก็38นั่นบ่ ก็72 77 78นะครับ ที่นี่นะครับ วิ่งนี่สิเป็นวิ่ง7นะครับ วิ่งตัวเดียว งวดที่แล้ววิ่ง0วิ่ง0เข้าบนงวดนี้จักสิเข้าบนเข้าล่างนะครับเป็นวิ่งตัวเดียว ถ้าวิ่ง7ก็ บ่น่าเกิน78นะ หรือว่า37นะครับ2ตัวนี้นะ77ออกไปแล้วนะครับ22ออกไปแล้ว เหลือไอ้37กับ78นะครับที่ว่านารุ่นนะ แต่ว่าไอ้ ตามสูตรมันจับออกมาได้ก็สิมี22กับ77นำหน้าบัดนี้77ก็เพิ่งออกไป22ก็เพิ่งออกนะครับ ตัดทิ่มก็ได้มันบ่กล้าออกตัวเก่าออกเบิ้ลตัวเก่าหรอกมั้ง <laughs> แต่ว่าอย่างมันก็เกิดขึ้นได้เบิดล่ะครับ นะ แต่ว่าไอ้ผู้ที่ไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะผมมาเอาตัวนี้นะครับ น่าเรียนนะครับ32งวดที่แล้วฟันธงให้ออก22ปอบมัน <laughs> นะกระสร้างมันหรือว่าสิมาคาราดออกงวดนี้พวก ก็เอานี่ละครับเอา37กับ78เด้อสำหรับผู้ที่ไปซื้อลอตเตอรี่ นะครับหรือว่าคันบ่มี หรือว่าบ่มีไอ้37กับ78ก็เอาพวกนี้ละ32 38 72ไว้นะครับบัดหามันออกตัวกลับได้27 72นะ ก็ให้ซื้อเอาตามนี้นะครับ สำหรับ เลขบนนะครับยังบ่ทันได้จับก็ให้คิดคักๆก่อนแม่เนาะให้คำนวณคักๆก่อนแม่ พยายามสิจับให้มันเป็นตรงนะบ่ต้องให้มันเป็นโต๊ดนะครับ จับหลักให้มัน แน่นอน กว่าเก่าก่อนสำหรับเลขบนเฮาก็ได้ นะ <coughs> ดับส้นเด่นเด่นส้นดับดับติดเด่นอยู่นี่ล่ะหามันนี่ <laughs> นะครับ ก็จังใดก็ <coughs> จังว่ากันนะครับ ก็เอาพวกนี้แหละไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน37กับ78เนาะ สำหรับผู้ที่คิดเขามาใหม่ นะครับผู้ที่อยากได้สูตรไปคิดไปคำนวณก็เอา ดับหลักหน่วยล่างเด้อ นั่นแหละจดเอานะครับ ดับหลักหน่วยล่าง เอาดับจาก หาตัวนี่ก็จะเหลืออีกหาตัวก็ไปหาใส่เองก็ได้ตัว <laughs> มาหลายกว่านี้หรอกดับผมนะดับจะเหลือตัวเดียวโคโลก็มีหาลังเทือ จังเลขบนงวดนี้ก็ดับจะเหลือตัวเดียวโคโลมันทั้งเสียงโพดนะครับ อันนี้จดเอาเด้อหรือแคปหน้าจอแล้วก็ไปคิดไปคำนวณเบิ่งนะครับ หลักร้อยบนคือดับหน่วยล่างกระดับศูนย์แล้วงวดนี้นะครับหลักพันเด็หลักพันก็คือหน่วย10ร้อยพันพันก็คือดับหนึ่งนะครับงวดนี้นะ เดี๋ยวเขียนใส่นี้ให้ก่อนก็ได้ หลักพันงวดนี้สิเป็นดับหนึ่งเด้อ หลักหน่วยนี่ หลักร้อยบนก็คือ ดับศูนย์ 1กับ0นี่ดับนะครับ หลักหน่วยครั้งที่2ก็คือ5นะครับ หลักร้อยครั้งที่3ของงวดนี้ ก็คือ1อีกคือเก่า10ครั้งที่3กับหน่วยครั้งที่3บอก10ครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่3ดับ2เนี่ยก็ได้ดับ2อยู่สั่น10คอ10ครั้งที่3เนาะ ดับ2นี่หว่า มานี่ ดับ2ดับค่า2ดับนะครับเขาก็ตัดแถวแรกออกไป นะ ตัดแถวนี้ออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บบ่ยากนะครับมันก็สิเหลือหน่อยลงกว่าเก่าบาดนี้ นะมันเป็นไปสิการคิดการคำนวณเลข <laughs> มันจะเหลือ37 37กับ78จะไป เพราะว่า77ออกไปแล้วอ่ะเริ่มเน้นเข้ามาอีกแล้วได้บาทนี้ <laughs> นะ เราไปใส่อีกบาทนี่ นะเอา <coughs> ซ้ำนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไป คำนวณ เลข3ตัวนะครับ สิเอาพยายามให้มันเป็นเลขตรงๆนะครับ ที่เขาก็เขาจะตัว5มันนี่ก็ได้3ตัว วิ่งตัวเดียวบ่ <coughs> ก็พื้นเลขวิ่งกะ มีอยู่3สูตรครับ3สูตรบนตรงกันเลยเดี๋ยวก็จะเอามาจับเป็นชุด เลข3ตัวให้อยู่นะครับเป็นเลขวิ่ง มีวิ่งอยู่3สูตรจากมันสิเดินต่อบ่เดินนะครับถ้าเกิดมันเดินต่อก็โชคดีไปนะครับ ก็สิได้การจับเลข3ตัวนี่มันมีหลายอันหลายแนวครับ จับเลข3ตัวนั่นก็ได้ ทันอยู่ดอกที่เนาะ เนี่ย เดี๋ยว ดับหลักร้อยบ่ บ่เคยผิดแล้วอันนี้ ผิด2งวดติดงวดนี้บ่น่าผิดเอา โอเคนะครับเอาแค่นี้เดี๋ยวผมสิจับเลข3ตัวบ่เกินมืออื่นมือแรกมืออื่นนะครับ อันนี้เอา2ตัวซ้ำนี่แหละ เอาไปซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวฟันธงตัวเดียวจังว่ากันนะครับ อันนี้ก็ซ้ำเกือบซ้ำตัวเดียวแล้วว่า77นี่ก็ตัดออกซะไป นะ มันจะเหลือเลขอยู่แค่1 2 3 4 5 5ตัว แต่ว่าเน้นไปที่37กับ78เด้อ นะครับ เดี๋ยว กูละอีกหลายมืออยู่ดอกเดี๋ยวสิมาฟันให้นะครับ ว่าสิเอาแขนตัวใดนะ <laughs> อันนี้คันเห็น ลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้ได้นะครับเป็น37กับ78เท่านี้ วิ่งตัวเดียวบนล่างคือ7นะครับ อีกสูตรหนึ่งมันจะได้อิหยังดอก อะไรไอ้ส่วนนั้นสิเป็นวิ่งบนนะ เดี๋ยวสิเป็นจับนะครับก็มีทั้งเอาเลขวิ่ง3สูตรมาจับกันถ้าเกิดวิ่ง3สูตร4สูตรถ้าเกิดว่าสูตรใดมันเดิน มันก็สิมีความแม่นยำเข้าไปอีก นะครับ แล้วก็ทั้งเอาสูตรดับเข้า ดับเราไม่เลือกเลขอีหยังนะครับก็สิมาจับเป็นคู่โต๊ดให้คือเก่านะครับแต่ว่าพยายามสิให้มันตรง <coughs> โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะจังใดกะ คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าไลน์เข้ามาถามกันจารย์ไอ้มันติดดับคู่ล่างเด้อติดอิหยังก็จังว่ากันไปนะ ครับผมเดี๋ยวผมจะได้ไปไอ้คำนวณเลขบนต่อให้นะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ สวัสดีครับ